หญิงขี้ผักคำเดียวทำให้สามสามีแย่งชิง คุณนายลองจานนี้ คุณนายลองของข้า ข้าทำตามรสที่เจ้าชอบ คุณนายลอง จานนี้ไม่รู้ถูกใจเจ้าไหม สามคนแย่งขี้ผักให้สิงเหอ กลัวช้าจะถูกคนอื่นแย่ง เห็นท่าทางนี้ สิงหองงูเห่าจะกินอะไร พวกเจ้าไม่ต้องคีบให้ ข้าไม่ชิน ข้าทำเองได้ สามสามียุ่งทั้งเช้า นั่งกินข้าวเร็ว แม้เสียใจ เมื่อสิงเหอหยิบตะเกียบ สายตาคาดหวังของสามคนมองมา เฮ้เฮ้เรื่องอะไร ข้าบอกว่าสามีเยอะยากสมดุล จะคีบผักต้องจับฉลากหรือ ช่างมัน อยากกินอะไรก็คีบ สิงเหอคีบมันฝรั่งกิน นี่ของเวิร์นหนานสี เขาทำท่าเย่อหยิ่ง เหมือนชนะการแข่งทำอาหาร ผักเขาได้คุณนายรับรองก่อน อีกสองคนเสียใจ กลิ่นรอบตัวเต็มไปด้วยความหมาย รู้สึกถึงบรรยากาศแปลก สิงเหอก้มกินต่อ รีบสั่งพวกเจ้ากินเร็ว กินเสร็จช่วยข้าทำงาน คุณนายสั่งต้องฟัง แต่กินใจไม่อยู่ ยังหมกมุ่นกับเรื่องเช้า สามคนกินช้าช้าเงียบ ความสนใจอยู่ที่สิงเหอ เห็นคุณนายกินอย่างมีความสุข เวินหนานสีถอนหายใจ กินเสร็จ สามคนแย่งเก็บชาม ไม่ให้สิงเหอแตะ ดีเลย สิงเหอเอาตังที่ได้ตอนเช้ามา วางบนโต๊ะ จิ้งจอกตาไววิ่งมา คุณนายต้องให้ช่วยอะไร เขาอยากติดคุณนายตลอด โอ้ย จิ้งจอกแก่ขาดความมั่นคง ต้องให้ความอบอุ่นต่อ รักษาใจยากกว่าร่างกาย ข้าจะนับเหรียญ ถ้าพวกเจ้าอยาก ช่วยข้านับ เห็นจิ้งจอกนั่งข้างคุณนาย อีกสองคน รีบหาที่นั่ง สิงเหอเอาเชือกสอน หนึ่งพันเหรียญทองแดงร้อยเป็นเส้น นับได้กี่เส้น รู้ว่าได้กี่เหรียญ ฟังสิงเหอ สามคนมีพลัง ตอบดีเริ่มงาน นับและร้อย เห็นเหรียญเยอะ สิงเหอยิ้ม ความรู้สึกหาเงินเอง สนุกและมั่นคง สามชายนับเงียบ พวกเขาไม่เคยทำ นับไปใจสงบ อารมณ์ดีขึ้น สามคนมองสิงเหอ เห็นเขายิ้ม ใจที่กังวลผ่อนคลาย สิงเหอจมในความสุขหาเงิน วันนี้ได้ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญทองแดง เท่ากับ สิบสอง เหรียญเงิน หักค่าใช้จ่ายเหลือ เจ็ดพันเก้าร้อยสิบแปด สิงเหอพูดตัวเลขทันที สามคนทึ่งในใจ ความสามารถคำนวณเก่ง คุณนายทำอะไรได้หมด ตังนี้ เราได้ด้วยกัน ข้าจะแบ่งให้ ไม่มากอย่ารังเกียจ คุณนายหามา ข้าไม่เอา ทุกอย่างของข้าเป็นของคุณนาย คุณนายไม่ต้องแบ่ง ใช่ข้าไม่เอาเด็ดขาด ข้ายังไม่ได้ทำอะไรให้คุณนาย จะรับเงินคุณนายได้ยังไง คุณนายข้าข้าไม่เอาทำเพื่อคุณนายควรทำ ถ้ารับเหรียญคุณนาย เซียวจี้ฮานจะเสียหน้า ทำให้ตระกูลเซียวเสียชื่อ เซียวจี้ฮานพูดยาวดีๆๆ พวกเจ้าสูงส่ง เยี่ยมสามหนุ่มโง่จริงจัง บังคับให้ก็ไม่เอา กลัวคิดมากในใจ เห็นสิงเหอมีความสุข สามคนเหมือนเจอทิศทางใหม่ หาเงินทำให้คุณนายสุข ช่วยหาเงินให้สุขยิ่งขึ้น จิ้งจอกนึกอะไร คิ้วตายิ้มถ้าข้าทำงานเยอะ คุณนายจะมองข้ามาก มองข้ามาก ข้าจะเข้าใกล้ใจคุณนาย พื้นที่ตอนนี้มีสามไร่ สิงเหอปลูกถั่วเหลือง และข้าว เห็นข้าวที่เอามา เวินหนานสีรับทำข้าว คุณนายคุณนาย ข้าอยากทำงาน จิ้งจอกมองสิงเหอคาดหวัง เหมือนไม่ทำงานจะเสียใจ ล้างถั่วเหลืองให้สะอาด ข้าจะทำเต้าหู้ แม้ไม่รู้เต้าหู้คืออะไร ของคุณนายอร่อยแน่ ไข่เป็ดไว้หมัก มันฝรั่งและกุยช่ายหลังบ้านต้องรดน้ำ ต้องหาฟืนเพิ่ม ลำบากทุกคน สามคนยินดีทำงาน ทำให้รู้สึกมั่นคง จัดงานให้พวกเขา สิงเหอต้มน้ำเตรียมอาบยา การจุดไฟมีคนถนัด วาลิงเย่ปรากฏ คุณนายจุดไฟให้ข้า กิ้งก่าพ่นไฟของข้าต้มน้ำไว อย่าพูดอย่าพูด จิ้งจอกแก่จุดไฟทำอาหารดี ถ้าทำอาหารเช้า เขาจะช่วยควบคุมไฟ เห็นสายตายอมรับของคุณนายวาลิงเย่เหมือนได้กำลังใจ ทำงานเยอะคุณนายเห็น คุณนายเห็นว่าข้าดี แปลว่าข้ามีประโยชน์ ตื่นเต้นเกิน พลังไฟระเบิด น้ำในหม้อเดือดทันที ดีดีดี ลดลงหน่อย น้ำเดือดแล้ว ตื่นตัว เขาเสียใจเดือดเร็ว ข้าอยากอยู่กับคุณนายนาน เรื่องวุ่น คุณนายเติมน้ำเย็น อย่าให้ร้อน สิงเหอใส่สมุนไพร ฉากนี้ทำให้สามคนสีหน้าเคร่ง คุณนายจะทำอะไร ต้องช่วยไหม ไม่ทำอะไรออกไปก่อน พูดพร้อมผลักออก ล็อกประตู เห็นฉากนี้ วาลิงเย่สีหน้าจริงจังถ้าข้าเดาไม่ผิด คุณนายจะอาบยา อันตรายและเจ็บปวด รู้ตัว เวินหนานสีสีหน้ามืด เขาจะฝึกร่างกาย การอาบยาช่วยเปิดเส้นลมปราณ เพิ่มพลังพิเศษ ได้ยินเวินหนานสี ดวงตาเซียวจี้ฮานหนัก เป็นวิธีทวนสวรรค์ ไม่ง่าย ถ้าล้มเหลวจะเป็นยังไง ยิ่งพูดจิ้งจอกยิ่งกลัว คุณนายจะอันตราย ไม่ได้ทำไม่ได้ จูบครั้งก่อนเพิ่มพลัง เขาอยากแข็งแกร่ง ข้าทำได้ เวินหนานสีคิดลึก ตอนนี้เขาคงไม่ยินดี หรือเราเคยทำร้ายเขา วาลิงเย่เคาะประตู คุณนายเปิดประตู อย่างเงียบ ข้ารู้เจ้าอยู่ อย่ารบกวน สิงเหิดวาด ยาเริ่มซึมเข้าร่าง เขาต้องตั้งใจดูดซับ เวินหนานสีดึงวาลิงเย่ รบกวนเขาแย่ลง เริ่มแล้ว เราหยุดไม่ได้ วาลิงเย่มีกลิ่นคลั่ง จิตวิญญาณไม่มั่นคง สงบตอนนี้เริ่มฝึก หยุดกลางคันไม่ได้ ต้องเฝ้าที่นี่ วาลิงเย่สงบ จ้องประตูสิงเหอ เหมือนพร้อมพุ่งเข้า เซียวจี้ฮานนิ่ง ดวงตาปกติสงบมีความซับซ้อน พวกเขายืนในลาน อากาศแข็ง สิงเหอเหมือนอยู่ในโลกน้ำแข็งและไฟ เย็นร้อนสลับ ความเจ็บเพิ่ม เขากัดฟัน ไม่ให้มีเสียง โฮสเจ็บทำยังไง ข้าช่วยไม่ได้ อยากลดความเจ็บให้ host อู้รู้สึกถึงอารมณ์ระบบ สิงเหอปลอบอย่ากังวล ข้าไม่เป็นไร ตั้งแต่เกิดในวันสิ้นโลก ระบบปกป้องเขา ไม่เคยทำร้าย ความกังวลทำให้สิงเหอบอุ่น เวลาผ่านช้า พวกเขารู้สึกช้า ทำไมนาน ยังไม่เสร็จ คุณนายไม่เป็นอะไรใช่ไหม ทำไมไม่มีเสียง เวินหนานสีไม่พูด แต่ใจสั่น จากกลิ่นรู้สถานการณ์ คุณนายอดทน จึงไม่มีเสียง ต้องใจแข็งถึงทำได้ สัตว์เมียอ่อนแอ แต่เขาเซียวจี้ฮานยิ้ม เขาแข็งแกร่ง ไม่เคยเห็นสัตว์เมียแบบนี้ เสน่ห์ที่มองไม่เห็นทำให้หลง ขณะรอเงียบ เมยชิงเฉินปรากฏที่ประตู เห็นเขา สามคนปล่อยเจตนาฆ่า วาลิงเย่ปล่อยพลังกิ้งก่าพ่นไฟ เจ้ากลับมาทำอะไร เห็นสองคนถืออาวุธ เมยชิงเฉินงงที่นี่ บ้านข้าต้องกลับ เจ้ายังรู้จักกลับ ที่นี่ไม่ต้อนรับ เขาได้ยินการยอของจิ้งจอก แต่ไม่รู้เกิดอะไร เจ้าไม่ยินดีปกป้องคุณนาย ไปซะ ชายนุ่มนวลตื่นเต้น เมยชิงเฉินได้จดหมายพ่อ นึกถึงคำสั่ง น้ำเสียงนุ่ม ใครบอกข้าไม่ยินดีปกป้องคุณนาย ข้ากลับมา ครั้งนี้ไม่ไป ข้าจะปกป้องคุณนายวาลิงเย่ไม่เชื่อ ใครรู้เจ้าจะไปเมื่อไหร่ นี่ไม่ใช่ปกป้อง นี่คือขาดความรับผิดชอบ ขับข้าไม่ได้ผล เรื่องนี้ต้องถามคุณนาย พูดพร้อมจะเคาะ เวินหนานสีขวาง สามคนรู้ ไม่มีสิทธิ์ตัดสินการไปอยู่ของสามี เมยชิงเฉินเข้าไม่ได้ ตะโกนคุณนาย คุณนายสามคนจะลงมือ ประตูที่ปิดเปิด หยุดหมด สิงเหอที่ออกมาผมยังเปียก แก้มเหมือนทาสีแดง ดวงตามีน้ำบางๆ มีความงามอ่อนแอ นี่หนังสือปล่อยสามี ไปซะ โยนกระดาษ ถ้าเขาให้เกียรติ ข้าจะให้เกียรติ ถ้าไม่ ข้าจะทำให้ให้เกียรติ เขาเหนื่อย ไม่อยากยุ่ง โดยเฉพาะหลังการต่อสู้เช้า ไม่อยากรอสามเดือน พลังพิเศษเพิ่ม ไม่อยากทนความขี้ขลาดของเมยชิงเฉิน สิงเหอมีออร่าเย็นชา ยืนสง่า เหมือนดอกกล้วยไม้ในหุบเขา รวมพลังฟ้าดิน สำคัญ ใบหน้าที่เสียโฉมฟื้น ทุกคนตะลึงในความงามของสิงเหอ นี่คือใบหน้าจริง เวลาหยุด เมยชิงเฉินตะลึงพูดไม่ออก ใจสั่น รับกระดาษช้า เขียนคำว่าปล่อยสามี เนื้อหาว่าไรรัก ตกลงให้ไปอิสระ นิ้วเมยชิงเฉินสั่น นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ ได้อิสระดีกว่าที่คาด ทำไมไม่มีความสุข กระดาษเหมือนหนักพันช่าง ถือไม่ไหว อยากพูด คำพูดติดคอ พูดไม่ออก เขาคิดถึงหลายฉากไม่ควรเป็นแบบนี้ไม่ไม่ไม่ถูกให้ข้าคิดเมยชิงเฉินนี่คือสิ่งที่เจ้าต้องการข้าไม่ติดหนี้เจ้าเพราะเจ้าเคยปกป้องข้าข้าให้หนังสือปล่อยสามีไม่ใช่หย่าเจ้าอิสระเราไม่เกี่ยวกันถ้าอยากฆ่าข้าข้าพร้อมสู้ ดูว่าเจ้ามีพลังฆ่าข้าได้หรือสิงเหอสีหน้าเย็นออร่ารุนแรงเพราะเพิ่งอาบยาแก้มแดงพลังพิเศษเพิ่มทำให้มั่นใจข้าไม่ต้องเอาใจใครความรู้สึกแข็งแกร่งด้วยตัวเองดีที่สุดเวินหนานสีเห็นฉากนี้สีหน้าซับซ้อนรู้ตัวสิงเหอพูดจะปล่อยพวกเขาเป็นจริงเขาคิดและทำใบหน้าที่ฟื้นสวยงามไม่รู้ทำไมพวกเขาหวังคุณนายเหมือนเดิมความงามนี้อยากซ่อนไม่ให้คนอื่นเห็นวาลิงแย่ใจสั่นคุณนายจะให้หนังสือปล่อยสามีข้าไหมก่อนนี้เขาคิดโง่ถึงพูดถึงหย่า ตอนนี้ไม่อยากได้ยิ่งไม่มั่นคง ยิ่งไม่กล้าพูดกลัวคุณนายโกรธเซียวจี้ฮานดวงตาลึกซ่อนอารมณ์ ไม่รู้รู้สึกยังไงเห็นหนังสือปล่อยสามีเมยชิงเฉินฉีกให้ข้าไร้ประโยชน์ข้าไม่ไป ตายก็ไม่ไปดีดีดาวร้ายเจ้าจะกบฏฉีกได้ข้าเขียนใหม่ไปสำนักเจ้าเมืองยกเลิกได้เราไม่เคยเริ่มจริงคิดว่าเมยชิงเฉินจะรีบไปยกเลิกไม่คิดว่าดาวร้ายฉีกเห็นปากพูดไม่หยุดของสิงเหอเมยชิงเฉินจ้องเขายังสงบทำให้โกรธปากนี้ร้ายกว่าด่าก่อนขณะทุกคนไม่ทันระวังเมยชิงเฉินออกแรงฉีกเสื้อนอก ไม่ใช่แค่เริ่มหรือข้าทำได้ตอนนี้ถ้าเริ่มแล้วเจ้าจะไม่ให้ข้าไป ข้าทำได้ตอนนี้ไม่มีใครคิดว่าเขาจะทำทุกคนตะลึงสิงหอง นี่นี่พลังเซ็กซี่กระทันหันรูปร่างดาวร้ายดีอุ๊ยภาพนี้ไม่ถูก เลือดร้อนพุ่งสิงเหอหันไปสวมเสื้อเร็ว เมยชิงเฉินเย็นชาคนก่อนไปไหนออกไปครั้งเดียวทำไมเป็นแบบนี้หรือถูกกระตุ้นประสาทวินาทีสิงเหอหันเสียงต่อยเตะดังเวินหนานสีและสองคนลงมือไม่ใช้พลังพิเศษอารมณ์ล้วนดีเจ้าเมยชิงเฉินเจ้าเล่ห์มาถึงใช้ท่าใหญ่กล้ายั่วคุณนายต่อหน้าอยากขึ้นเป็นสามีอันดับหนึ่งฝันไปกินหมัดเราแม้ถูกตีมึนเขาไม่ต้าน จมในอารมณ์ สิงเหอก่อนไม่ต้องการแบบนี้หรือทำไมข้าทำเขาหลบรูปร่างข้ายังดีตอนนี้ไม่มองหรือถูกตี น้ำเสียงแข็งจะทำยังไงก็ได้ข้ายังเป็นส่วนหนึ่งของบ้านเป็นสามีคุณนายตายก็ไม่ไป